พี่พี่ มีใครบอกว่าพี่อะหน้าหน้าเหมือนคนเลย ไม่มีอ่ะ แปลมาจากไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะไปได้ยินใครที่ไหนมาบ้าเปล่าฮะ <laughs> หนูก็ว่า หน้าพี่ไม่เหมือนคนเลย
มีตีกุ้งนะครับ
พี่พี่ มีใครบอกว่าพี่อะหน้าหน้าเหมือนคนเลย ไม่มีอ่ะ แปลมาจากไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะไปได้ยินใครที่ไหนมาบ้าเปล่าฮะ <laughs> หนูก็ว่า หน้าพี่ไม่เหมือนคนเลย พี่พี่ มีใครบอกว่าพี่อะหน้าหน้าเหมือนคนเลย ไม่มีอ่ะ แปลมาจากไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะไปได้ยินใครที่ไหนมาบ้าเปล่าฮะ <laughs> หนูก็ว่า หน้าพี่ไม่เหมือนคนเลย พี่พี่ มีใครบอกว่าพี่อะหน้าหน้าเหมือนคนเลย ไม่มีอ่ะ แปลมาจากไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะไปได้ยินใครที่ไหนมาบ้าเปล่าฮะ <laughs> หนูก็ว่า หน้าพี่ไม่เหมือนคนเลย
อืมหายากครับข้าวเหนียวอร่อยมาก
พี่พี่ มีใครบอกว่าพี่อะหน้าหน้าเหมือนคนเลย
อาหารลดน้ำหนัก
ไม่มีอ่ะ แปลมาจากไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะไปได้ยินใครที่ไหนมาบ้าเปล่าฮะ <laughs> หนูก็ว่า หน้าพี่